Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้นะฮะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดทีเด็ดดีๆวันนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้นะครับ โอกาสจะถึง 80-90% เลยคัดมาแล้วแบบนี้ทุกวัน วันละ 2 คู่ วันละ 2 ตัวตามกันมาได้นะฮะก็คืนนี้เราจะไปที่ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะเป็นสวีเดนเปิดบ้านพบสโลวีเนียนะคู่นี้เคยเจอกันมา 3 เกมนะเป็นสวีเดนชนะ 2 ครับไม่เคยแพ้เลยที่เหลือเสมอกันนะสวีเดนดูดีกว่าไป เล่นในบ้านด้วยต่อครึ่งครบลูกนะมาดูฟอร์มกันหน่อย เจ้าบ้านฟอร์มเป็นยังไงสวีเดนแพ้เซอร์เบียมา 4-1 แพ้นอร์เวย์ 3-2 มีแพ้เซอร์เบียคาบ้านไปอีก 1-0 แพ้นอร์เวย์ไปอีก 2-1 โอ้4เกมหลังแพ้รั่วเลยว่ะมีชนะสโลวาเนียเกมหนึ่งนะแล้วก็มาแพ้โปแลนด์อีก 6 เกมหลังเก็บชัยได้เกมเดียวนะชนะ 1 เกมอัตราการบวกแม่ไม่ดีนะ บวกไปเกมเดียวใน6เกมหลังอ่ะขอดู10เกมนะเจอทีมอื่นเป็นไงวะ เจอทีมอื่นก็ มีเสมอเช็ค แต่แพ้ต่อเวลาเหรอแล้วก็ แพ้สเปนแพ้จอร์เจีย โอ้ฟอร์มไม่ดีไว้สวีเดนไว้นะ เป็นหัวหน้าเป็นห่วงละขอดู6เกมหลังทีมเยือนหน่อยสโลวีเนียชนะนอร์เวย์มาได้ครับเรียกความมั่นใจเลยเสมอเซอร์เบียแล้วก็เสมอนอร์เวย์ มีแพ้นะเซอร์เบีย 4-1 แล้วก็มีแพ้สวีเดน 2-0 มีเสมอกาตาร์6เกมหลังล่าสุดก็ถือว่าเสมอเยอะนะเสมอ3ชนะ1แพ้2อัตราการบวกก็บวกไป3เกมแล้วก็เจ้าไปเกมโดนไป2เกมอัตราการบวกดีนะ 60% ไว้ น่าลองไว้น่าลองแล้วล่ะฟอร์มแม่งมาสวีเดนอ่ะฟอร์มไม่ดีแต่แค่ผลงานทุกหลังเจอกันมาดีนะ เอาเป็นว่าคู่นี้ถ้ามีสโลวาเนียลอง1ลูกนะถ้ามีลอง1ลูกให้จัดสโลวีเนียแต่ถ้าไม่มีนะ มีสวีเดนครึ่งลูกจัดครึ่งลูกวัดใจเจ้าบ้านเลยนะบอลแม่งต้องกลับมาแล้วคว้า3แต้มไม่ได้ เชื่อว่าเล่นตามราคาได้เลยนะครับถ้าสวีเดนครึ่งลูกไม่มีก็ลองสโลวีเนีย1ลูกไปเลยนะครับ ส่วนคู่ที่2อยู่ที่ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกเป็นไอร์แลนด์เปิดบ้านพบอาร์เบเนียนะไอร์แลนด์ต่อลูกควบอะนะ เคยเจอกันมา3เกมนะไอร์แลนด์เก็บชัยได้2อาร์เมเนียชนะ1นะครับมาดู6เกมหลังเจ้าบ้านกันหน่อย6เกมหลังไอร์แลนด์แพ้สกอต 2-1 เสมอยูเครนชนะสกอตนะฮะแล้วก็มีแพ้ยูเครน มีแพ้อาร์เบเนียชนะลิทัวเนีย6เกมหลังล่าสุดชนะ2แพ้ถึง3เสมอ1ฟอร์มไม่ดีนะอัตราการบวกไม่ดีด้วยบวกไป2โดนไป4นะ อัตราการบวก 33% แล้วก็ฟอร์มไม่ดี โอเคมาดูทีมเยือนกันหน่อย ทีมเยือนก็อาร์เมเนียแพ้ยูเครนไป 5-0 แพ้สกอตไป 4-1 แพ้ยูเครน 3-0 แพ้สกอตไปอีก 2-0 นะชนะไอร์แลนด์ 1-0 แล้วก็แพ้นอร์เวย์ไป 9-0 โอ้โห 6 เกมหลังไม่ชนะเกมเดียวแล้วแพ้เยอะด้วยนะอัตราการบวกก็ไม่ดีเลยแต่บวกเกมเดียวโดนไป 5 เกม อัตราการบวกแม่งกี่เปอร์เซ็นต์หนึ่งวะ 18% เองมั้ง <laughs> นะเป็นบอลรองที่โดนง่ายด้วยเป็นบอลรองที่เสียตังค์ด้วยนะราคาต่อลูกควบนี่ไม่แรงเลยนะผมคิดว่าราคาลูกหนึ่งกำลังดีผมคิดว่าช่วงบ้านน่ะน่าจะอาศัยความได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับเก็บชัยไปได้ฟอร์มผลงานช่วงหลังก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับดูดีกว่าอาร์เบเนียด้วยคู่นี้เอาเป็นว่าเชียร์ไอร์แลนด์ในบ้านคิดว่ารับทรัพย์เก็บชัยได้นะครับไม่พลาดเลยทีเด็ด2คู่นะคู่แรกเจ้าบ้านหมดเลยสวีเดนไอร์แลนด์คิดว่ามาได้ครับติดไปโนไว้เลยแล้วก็มีโอกาสลุ้นบอลสนุกขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็เข้ามานะโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายตามเพื่อนมาด้วยยิ่งดีนะครับเรามีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเกมอื่นจัดเต็มเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเกมจริงๆตามเข้ามามีไฮไลท์ฟุตบอลให้ดูช่วงเช้าด้วยนะครับก็คลิกเข้ามาดูได้สอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยขอให้ทุกท่านเฮงๆกันรวยวันนี้สวัสดีครับ